ฌอน ฌอน คานมาลูก คานมา คานมา เอาส้มเหมือนลูกคานไปเอา หืม เอาส้มมาด้วยสิลูก ไม่เอาส้มมาด้วยเหรอลูก ไม่เอาส้มอ่ะ หืม อะไร โอ้ ฝ้ายยายน้องกันจะหลุดแล้ว จะกินนะลูก กินเปล่า ฌอน ฌอนครับ โอ้อะไร ยิ้มให้กันหน่อยสิ ยิ้มให้กันหน่อยสิ ฌอนครับ ลูก อือบ่นอะไรคนเดียว ฌอน ยิ้มหน่อยลูก ยิ้มหน่อย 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 ยิ้มให้กันหน่อยสิ ยิ้มให้กันก่อน ยิ้มให้กันก่อน